สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้นะ รายการสหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีอาจารย์โอ มาแล้วทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วนะ ติดดูดวงกันได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง
อาจารย์ท๊อปด้วยค่ะ
นะมาครับกดแชร์กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะขอรับ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ นะ ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะอย่าลืมนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ถามกันเข้ามาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบเหมือนเดิม ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ ว อืม
กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อนะคะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู ณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปค่ะ เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆนะคะ
มาครับ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อนะคะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สนใจทักแชทมามีค่าครูค่ะ ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ ไม่ดูสัมผัสจิต ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ข้างหน้านี้นะคะ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ
อืม อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้
แชร์แล้ว
ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
มาครับเข้ามาแล้วกดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรัก
อืม
โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ดูสามวันเท่านั้นนะคะครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะทักแชทมามีค่าครูนะคะ สงวนไว้สำหรับสำหรับดูส่วนตัวเรื่องไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปเอ้ยไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตัวองค์ตัวเทพนะคะ สนใจทักมามีค่าครูนะคะ ข้างหน้านี้ไม่ดูสัมผัสจิตไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูเรื่องการงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทาง การศึกษานะคะ ใช้ไพ่ยิปซีตอบครอบคลุมแล้วเวลาสามวันค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ
มาแล้ว
อ่ะ
มาแล้วอ่ะมา
คนแรก สวัสดีค่ะอาจารย์โออาจารย์ท็อปแชร์แล้ว
อืม
แชร์แล้วค่ะรีสี่สิบหกสามีเพิ่งเลิกกันจะมีโอกาสเจอกันไหมคะ เอาแบบเจอกันนะคะ จะมีไหมเจอกัน
คุณต้องเปย์ถึงจะเจอ คุณต้องเปย์อ่ะ
เขาถามว่าจะเพิ่งเลิกกันจะมีโอกาสเจอกันไหม
ยังไม่ได้เจอ นะ เพราะไพ่มันอยู่คนเดียว
เออ
เออเอามา
แชร์แล้วค่ะแอนภายในสามวันนี้จะมีข่าวดีเรื่องบ้านจากศาลมาไหมคะ
ยังอ่ะ
มันไม่ใช่สามวันนี้นะคะ แชร์แล้วทรายความรักในตอนนี้ค่ะบอกมาสถานะ
ต้องบอกสถานะ
สถานะด้วย ถ้าถามความรักสั้นๆขอสถานะด้วยนะคะ ว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ อันนี้
ไปข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
เดี๋ยวนะ แชร์แล้วเพิ่งคืนนี้ขายเสื้อผ้าจะมีคนซื้อเยอะไหม
ดีมีเมตตามหานิยม
ได้กำไรเยอะเลยค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่กำไรเยอะมาก
อืม
คนซื้อเยอะนะคะ ซื้อเยอะไหมไม่รู้แต่กำไรเยอะมากนะคะ
อืม
คือระดับคิงถือเหรียญนะจะท็อปใหญ่ที่สุดของเหรียญแล้วค่ะ ความรักสั้นๆขอสถานะด้วยนะคะ โสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ แต่ว่าก็เนี่ยเนี่ยทรายลูกศิษย์เราเอง
กดแชร์ออกไป
อาจารย์ท็อปยืนยันว่าต้องต้องต้องมีสถานะใช่ไหม
ต้องมีสถานะว่าเจ้าเป็นอะไรแน่
แชร์แล้วค่ะความรักในตอนนี้ค่ะโสด
ก็ได้แต่คุยกันไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าใครเป็นใครมีสามมือ
ทรายนะ
อ๋อทรายเหรอ
ลูกศิษย์เราไง
ก็ได้แต่คุยกันอ่ะมันไม่มีอะไรอ่ะไม่ทำไง
สามไม้เท้ามันไม่ใช่วางแผนอนาคตเหรอ
โอ้
ไม่ใช่เหรอ
อาจารย์โอเอาอาจารย์โอตีความแบบอาจารย์โอวางแผนอนาคต
ก็ไพ่มันสามสามไม้เท้ามันเป็นการเหมือนแบบมองลู่ทางในอนาคตอะ
เอา ตามสบายอาจารย์โอเลยบูทาง
อาจารย์ท็อปจะแปลว่าอะไร
อาจารย์เพราะว่ามันเป็นการคุยไปเรื่อยๆซึ่งยังมันหาจุดลงตัวไม่ได้ เพราะมันเป็นสามไม้เท้าไง มันหมายถึงว่าเปรียบเหมือนสามคนมีจุดยืนไม่ตรงกัน กำลังคุยอย่างเดียว เออยังตกลงไม่ได้ไม่ลงตัวเลยอืมอ่ะไปอาจารย์โอว่าไงต่อไปมีใครอะไรไหม
ยังค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดจะทักมาได้นะคะ มีค่าครู ดูส่วนตัวไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ข้างหน้านี้ไม่ดูสัมผัสจิตนะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซี เรื่องทั่วไปการงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา อ่ะขอบคุณค่ะทรายนะคะ
กดแชร์ออกไป อย่าใกล้แล้วเก้านาทีเศษแล้ว กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อย่าลืมนะคะเราทำสามเพจนะ เพจนี้เพจแรกนะคะ สหวิทยาโหรา เพจที่สองเดี๋ยวจบอันนี้เราจะไปนะคะยมเอ่อชมรมโหราศาสตร์เอกอู่เทพนิมิตพยากรณ์นะคะแล้วต่อด้วยเพจยิปซีโอสิริกรนะคะสักถามได้นะคะ เพจละหนึ่งคำถามค่ะ
ติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ ก็เดี๋ยวดูเวลาก่อนดิ สิบนาทีกว่าแล้วเอาละหมดเวลาลงเดี๋ยวไปเจอกันที่
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะเพจนะ
ไปแล้วครับ